ผมเนี่ยก็ได้เดินทางต่อมายังถ้ำกระแซนะ ซึ่งถ้ำกระแซเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักถ่ายรูปเลยก็ว่าได้ เพราะมันจะมีวิวที่มันติดกับแม่น้ำแล้วก็เป็นทางรถไฟ
แล้วมาหูต้องหยุดเปิดแผลเลยนะ
เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเดินเท้าไปตามทางรถไฟนิดนึงนะ
ก่อนมาผมก็แต่งกัน
แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกพอจะเดินไหวอยู่หรอก หรือบางคนเนี่ยจะนั่งรถไฟมาจากสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็มาลงที่สถานีถ้ำกระแซเลยก็ได้นะ ภายในถ้ำเนี่ยมันก็จะเป็นโถงกว้างๆแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ตรงกลางแล้วให้เราได้ขอหวยเอ้ยขอพรนะนะ คือลักษณะของถ้ำเนี่ยมันไม่ได้ลึกมาก มันก็เป็นแค่โถงกว้างๆแล้วก็อาจจะมีรูเข้าไปนิดนึง ตอนนี้ผมก็กำลังจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้าไปข้างใน ซึ่งมันจะต้องเดินแล้วก็มุดหินเข้าไปข้างใน ก็ปรากฏว่าไปเจอกับคนที่ก็กำลังนั่งขูดเลขอยู่ตรงช่องตรงเนี้ย แต่ก็ว่ากันไม่ได้หรอกมันเป็นความชอบของเขาอะนะ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะให้ผู้ชมสังเกตนะรางรถไฟเนี่ยมันทำด้วยไม้ทั้งหมดเลยเห็นไหม ซึ่งเขาบอกว่าความยากของการสร้างรถไฟสายนี้เนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดกาญนะตรงนี้เนี่ยที่รถไฟจะต้องผ่านเนี่ยมันเป็นหน้าผาเห็นไหม มันก็เลยจะต้องสร้างเป็นตอหม้อขึ้นมา แล้วก็เอาไม้หนุนขึ้นมา คุณลองนึกสภาพนะ ถ้าคุณเป็นเชลยศึกโดยที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มีรถเครนไม่มีแมคโครไม่มีอะไรเลยที่จะทำการก่อสร้างโดยใช้มือเปล่า แล้วก็ค้อนแล้วก็ตะปูแล้วก็ไม้แล้วก็อุปกรณ์ในการก่อสร้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณจะต้องสร้างให้รถไฟเนี่ยมันผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงจะไปบอกกับทหารญี่ปุ่นว่ามึงยิงกูเถอะแล้วก็ระวังหัวน็อตพวกนี้ด้วยนะโอเคเจอกัน
แต่ว่าดูจากหน้าผา
อี พี ต่อไป